สวัสดีครับ วันนี้พบกับครูสุวัฒน์นะครับ สวัสดีเพื่อนๆนักค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับกำลังสอบอยู่เป็นไงมั่ง ยากไหม <laughs> นะครับ มีปัญหาอะไรก็ถามไว้ในคอมเมนต์นะครับ เจอข้อสอบอะไรยากๆก็ลองมาใส่ไว้บ้างนะครับ ผมจะได้รู้เขาออกข้อสอบกันขนาดไหนนะครับ คนที่ บอกไว้ว่าใช้หนังสือเล่มไหนนะครับ จะได้รู้ว่าปัจจุบันนี้หนังสือเล่มไหนที่เขายังใช้อยู่แล้วมีหนังสือเล่มไหนที่ใช้แล้วผมยังไม่ได้ทำ เฉลยหรืออธิบายนะครับ บอกบอกไว้บ้างนะครับ จะได้เผื่อจะได้หาทางทำเพิ่มนะครับ นักเรียน นะครับ เตรียมตัวขึ้นชั้นใหม่นะ อย่าลืมนะครับ สวัสดีคุณครู สวัสดีท่านท่านผู้ปกครองด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สมัครสมาชิกด้วยจะดีที่สุดนะครับ ดีที่สุดเลยนะครับ คนที่หา บทโน้นบทนี้ไม่เจอก็ลองหาเข้าไปในส่วนที่เป็นสมาชิกนะครับค่าสมาชิกไม่แพงครับ เดือนละยี่สิบบาท <laughs> วันไม่ถึงบาทนะครับ โอเคครับ วันนี้ขอคุยกับเพื่อนสมาชิกที่เป็นนักค้าสลากนะครับ ตอนนี้นักค้าสลากก็กำลังวุ่นวายอยู่กับการที่ทำยังไงตัวเองถึงจะ ผ่านกระบวนการในการที่จะไปเป็น ผู้ ซื้อจองต่อได้นะครับ ซึ่งจะประกาศผลในเดือนพฤษภานะครับ สำหรับตอนนี้คนที่เป็นคนกลุ่มเก่านะครับ ก็คือคนที่เป็นผู้ซื้อจองอยู่ได้ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ซึ่งมาตั้งแต่ปี สองห้าห้าแปด เนี่ยนะครับ ก็มีประกาศออกมานะครับ เรามาดูที่เว็บไซต์ของกองสลากนะครับ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ของเว็บไซต์ของเขานะครับ ข่าวข้างบนไม่มีอะไรใหม่เท่าไหร่นะครับ ส่วนข่าวเกี่ยวกับที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ก็คือข่าว ที่เกี่ยวกับการลงทะเบียนใหม่นะครับทำยังไงถึงจะผ่านเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ยจะมีสองที่นะครับ เนี่ยที่แรกซ้ายมือเนี่ยถ้าเกิดคลิกอันนี้เข้าไปเนี่ยจะไม่มีจะไม่มีรายละเอียดของของของข่าวนะครับ ก็คือไม่มีประกาศแต่ว่ามี Copy เอามาวางนะครับ Copy เนื้อหามาวางนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่า อยากจะไป อยากจะดูรายละเอียดจริงๆที่เป็นประกาศแท้ๆเนี่ยนะครับ ต้องเลื่อนลงนะครับ เลื่อนลงแล้วมาที่อันนี้นะครับ อันนี้ เป็นข่าวเมื่อวันที่สี่มิถุนาไอ้สี่มีนานะครับ อันนี้นะครับ ประกาศสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเรื่องให้ผู้ซื้อจองล่วงหน้านะครับ นะครับ อันนี้คลิกอันนี้เข้าไปก็จะเข้าสู่หน้าที่เป็นข่าวแล้วก็ อธิบายข่าวแล้วเสร็จแล้วจะมีลิงก์ไปที่ตัว ประกาศจริงๆนะครับ อันนี้ ก็ ถ้าเกิดกดคลิกเข้าไปก็จะได้หน้านี้ออกมานะครับ จะได้หน้านี้ออกมานะครับ แล้วก็ข่าวจะมีหัวอยู่แค่นี้นะครับ แล้วแต่แต่เราก็จะดาวน์โหลดเอกสารอันนี้ออกมาดูนะครับ ก็จะได้เห็น ประกาศแท้ๆของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ แล้วก็รายชื่อของ คนที่ รายชื่อของคนที่ รายชื่อของคนที่สมัครอยู่นะครับสมัครเข้ามาว่าขนาดไหนนะครับก็สี่ สี่พันกว่าหน้านะครับเดี๋ยวถ้าคลิกดาวน์โหลดปุ๊บก็จะเจอหน้านี้ออกมานะครับ นะครับเป็นประกาศของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเรื่องให้ผู้ซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลรายเดิมนะครับผมอย่างตอนนี้เป็นข่าวจากรายเดิมก่อนนะครับปีสองห้าห้าแปดยืนยันตัวตน ยืนยันตัวตนว่าเป็นผู้จำหน่ายสลากจริงนะครับบอกให้รู้ว่าเป็นเป็นผู้จำหน่ายสลากจริงนะครับจะบอกว่าขายขายขายแต่ไม่ทำตามที่เขาต้องการนะก็ระวังจะไม่มีรายชื่อ <laughs> นะครับนะครับจะมาบอกว่าขายขายขายแต่ว่าเขาให้ทำอะไรก็ไม่ทำนะครับอันนั้นก็ไม่รู้จะว่าไงเหมือนกันอย่าลืมนะ ผมไม่ได้ขู่นะครับเขาพยายามที่จะเอาออกจากลิสต์อยู่นะครับ ไม่งั้นคงไม่มีอะไรออกมาอย่างนี้นะครับลองมาดูว่าถ้าจะยืนยันตัวตนว่าเป็นผู้ค้าจริงนะครับไม่เหมือนใครบางคนที่บอกเป็นผู้ค้าผู้ค้าเดินมาแล้วทั่วประเทศอ่ะ พอจับเข้าก็กลายเป็น กลุ่มที่อะไรอ่ะ จับเข้าก็กลายเป็นกลุ่มที่ส่งไปเข้าเข้าปึกนะครับเข้าปึก <laughs> ตลกดีนะครับไม่ไม่ไม่พูดอันนั้นแล้วนะครับผ่านนะครับมาดูประกาศต่อครับอันนี้ผมเคย เมื่อคลิปที่แล้วก็อธิบายละเอียดไปแล้ววันนี้จะมาพูดถึงวิธีการนะครับวิธีการ นะครับมาดูวิธีการว่าทำยังไงจึงจะเป็น จึงจะเป็นเป็นเป็นการยืนยันว่าเป็นผู้ค้าจริงได้นะครับเขาบอกว่า เขาบอกว่า เดี๋ยวนะครับ ดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติคัดกรองนะครับหาผู้จำหน่ายจริงในราคาแปดสิบบาทนะครับ นะครับ โดยมี รายชื่ออยู่ที่ท้ายรายชื่ออยู่ท้ายประกาศนี้นะครับประกาศนี้มีตั้ง สี่พัน กว่าหน้านะครับเห็นไหมครับเนี่ยนี่ สี่พันสามร้อยสิบสอง หน้า ประกาศนี้มีแค่สองหน้านะครับส่วนอีก สี่พันสามร้อยสิบ หน้าเนี่ยเป็นรายชื่อทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็แค่ แสนกว่าใช่ไหมครับแสนกว่า ลองมาดูครับ แนวทางนะครับแนวทางโดยมีแนวทางตรวจสอบ เขาบอกวิธีการมานะครับตั้งแต่งวดสิบหกมีนาก็คือ ลอตเตอรี่ที่กำลังขายอยู่นี่นะครับซึ่งจะออกวันที่สิบหกมีนานะครับวันนี้วันที่เจ็ดนะครับก็อันนี้ที่กำลังขายอยู่นี่แหละทำมันต้องทำอันนี้นะครับ จนถึงงวดสิบหกเมษายนนะครับก็คือ สิบหกมีนาหนึ่งเมษาสิบหกเมษายนนะครับสามงวดนี้นะครับสามงวดนี้ โดยเลือกวิธีการใดวิธีการหนึ่งนะครับเลือกวิธีการใดวิธีการหนึ่งหรือทั้งสองวิธีได้นะครับ นะครับหรือจะเลือกทั้งสองก็ได้นะครับผมเลือกวิธีที่หนึ่งนะครับ นะครับ พอพอไปดูแล้วผมเลือกวิธีที่หนึ่งเรามาดูวิธีที่หนึ่งนะครับวิธีที่หนึ่ง มันมีวิธีหนึ่งกับวิธีที่สองวิธีที่หนึ่งคือให้ผู้ลงทะเบียนเป็นเป็นผู้ซื้อจองสลากกินแบ่งดาวน์โหลด คิว อาร์ Code ที่นี่ก่อนนะครับอันนี้ นะครับอันนี้ก็ต้องทำตามนี้แล้วก็ขาย แปดสิบบาทอย่างหาร้อยคนนะครับในแต่ละงวด หาร้อยคน นะครับอันนี้วิธีที่หนึ่งเดี๋ยวมาพูดนะครับวิธีที่สองนี่ ให้ผู้ลงทะเบียนเป็นผู้ซื้อจองล่วงอ่าซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลรายเดิมนะครับสมัครแอปพลิเคชันถุงเงินต้องไปต้องซื้อต้องสมัครถุงเงินที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ ผมไม่ใช่วิธีที่สองนี่เพราะว่า ผมไม่อยากไปธนาคารกรุงไทยนะครับเกรงใจเขานะครับเกรงใจเขานะครับซื้อขายด้วยถุงเงินนะครับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง นะครับ เป๋าตังนี่เป็นการซื้อนะครับถุงเงินเป็นการรับรับก็คือเราเราขายก็รับเงินนะครับอย่างน้อยสองร้อยใบนะครับสองร้อยใบถ้าใช้วิธีที่สอง นะครับถ้าใช้อันนี้แหละ นะครับอันนี้แหละก็คือ เป็นวิธีการสองแบบนะครับสองแบบที่จะทำให้ทำให้ได้นะครับหรือใช้ทั้งสองวิธีก็ได้ก็หารสองนะครับ ไปศึกษาดูก็แล้วกันนะครับคนที่จะทำวิธีไหนนะครับผมทำวิธีที่หนึ่งครับ ผมทำวิธีที่หนึ่งเรามาดูมาดูวิธีที่หนึ่งก่อนว่าผมทำแล้วเจออะไรบ้างยังไงนะครับก็บอกว่าวิธีที่หนึ่งนะครับ วิธีที่หนึ่ง ให้ผู้ ผู้ซื้อจองล่วงหน้านะครับดาวน์โหลด คิว อาร์ Code ที่เว็บไซต์เว็บไซต์สลาก แปดสิบบาท ดอท เน็ต นะครับ ดับเบิลยู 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 สลาก แปดสิบ ดอท เน็ต แล้วพิมพ์ พิมพ์ คิว อาร์ Code ที่เขาให้มานะครับติดไว้ที่จุดจำหน่ายต้องติดด้วยนะครับ ติดไว้ที่จุดจำหน่ายเพราะว่าแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันนะครับติดไว้ที่ที่จุดจำหน่าย แล้วเมื่อมีคนมาซื้อก็ให้ขายไปแปดสิบบาทแล้วก็ให้เขาช่วย ยืนยันให้ด้วยนะครับว่ายืนยันก็คือยืนยันตาม คิว อาร์ Code เดี๋ยวมาดูวิธีนะครับวิธีการคือหนึ่งครับขอความร่วมมือประชาชนเพิ่มเพื่อนก่อนนะครับต้องเพิ่มเพิ่มเพื่อนแอปพลิเคชัน ไลน์ โดย ต้อง นะครับต้องหาอันนี้ก่อนนะครับต้องอันนี้ก่อนต้องเพิ่มอันนี้ก่อนนะครับเข้า ไลน์ ของคนที่จะมาซื้อนะครับเพิ่มแอด ของ ไลน์ นะครับใน ไลน์ นะครับ ให้ค้นหา แอท จี แอล โอ Lottery นะครับ จี แอล โอ แอล โอ ที ที อี อาร์ วาย นะครับเพิ่มอพอหาเจอปุ๊บก็แอดเป็นเพื่อนเข้าไปนะครับ เป็นเป็น ไลน์ Official ของสำนักงานสลากนะครับอันนี้ แอท จี แอล โอ Lottery นะครับ เมื่อเพิ่มเพื่อนแล้ว เวลาเพิ่มเพื่อนเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะมีการขออนุญาตโน้นขออนุญาตนี้ให้กดอนุญาตนะครับส่วนใหญ่จะเป็นขออนุญาตใช้กล้องนะครับบอกเอ่อคนที่จะมาซื้อด้วยนะให้ช่วยหน่อย <laughs> นะครับ พอซื้อพอทำเสร็จปุ๊บก็มาสแกนนะครับ สแกน คิว อาร์ code นะครับ สแกน คิว อาร์ code ของเรานะครับ แล้วพอสแกนเสร็จปุ๊บก็กดส่งผ่านไลน์นั่นแหละนะครับ กดส่งผ่านไลน์ กดมันจะมียืนยันว่าเป็นผู้เอ่อเป็นเป็นกดส่งไปเป็นการยืนยันว่าเป็นผู้จำหน่ายสลากจริง อันนี้ให้เรานะครับ ก็คือจะเป็นตัวเรานะครับ นี่คือวิธีที่หนึ่งที่ผมใช้ นะครับ มาดูว่าถ้าเกิดว่าเราเข้า สลาก แปดสิบ บาท สลาก แปดสิบ ดอท เน็ต แล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ครับอ่า นะครับ อันนี้นะครับ สลาก แปดสิบ ดอท เน็ต นะครับ หน้าแรกเวลาเข้าไปอันนี้เขาจะใส่ให้ใส่จังหวัดอำเภอตำบลของเรานะครับ ของเราผมก็ใส่ของผมเองนะครับ ของผมอยู่ที่นี่นะครับอำเภอตำบลนะครับ พอใส่เข้าไปก็จะเห็นหมดเลยครับขายที่ลงทะเบียนแล้วก็จะมาขายด้วยกันตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าไม่มีชื่อนะครับ แต่ว่าจะรู้ว่าอันไหนเป็นของเราตรงบ้านเลขที่หรือที่ขายนะครับ นะครับ ผมนั่นนี่อันนี้อันนี้ของผมแน่นอนนะครับ อันนี้ผมใช้ขายที่หน้าบ้านนะครับ ก็จะได้อันนี้ออกมาผมเดาแล้วได้แน่นอนนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าคลิกเข้าไปแล้วจะพิมพ์ออกมาได้เลยนะครับ ต้องล็อกอินก่อนนะครับ ก็คือต้องสมัครเป็นสมาชิกก่อน สมัครเป็นสมาชิกอของเว็บเว็บนี้นะครับ เว็บ แปดสิบสลาก แปดสิบ ดอท เน็ต นี่ก่อนนะครับ พอสมัครเสร็จปุ๊บก็เข้าไปข้างในได้นะครับ พอเข้าไปพอสมัครเสร็จปุ๊บแล้วพอเข้าไปข้างในนะครับ มันจะสมัครด้วย จะสมัครด้วย เลขประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็ใส่ password นะครับ ให้ใส่ password นะครับ ในขณะที่ทำต้องมีมือถือ เบอร์ที่เราใช้ในการซื้อขายสลากอยู่ใกล้ตัวด้วยนะครับ เพราะจะส่ง โอ ที พี มาด้วยนะครับ พอใส่พอเข้าไปข้างในปุ๊บ ผมก็จะเห็นของผมออกมานี้นะครับ อันนี้จะเห็นอันนี้เห็นไหมครับเนี่ย นะครับ อันนี้อันนี้จะเป็นส่วนตัวผมเลยนะครับ ว่าเป็น ถ้าเกิดว่าสแกนเข้าไปปุ๊บเนี่ย ก็จะเป็นข้อมูลของผมนะครับ หลังจากที่เขาเพิ่มเพื่อนแล้วนะครับ หลังจากที่ คนซื้อเพิ่มเพื่อนเข้าไปแล้วนะกดเข้าไปแชทนะนะครับ แล้วก็สแกนดูนะครับ ก็มาสแกน ก็จะสแกนอันนี้นะครับ สแกนนี้แล้วกดส่งให้ด้วยนะครับ กดส่งให้ด้วยก็จะได้ ก็จะได้ เป็นการยืนยันว่าเราขาย แปดสิบ บาทจริงนะครับ เราขาย แปดสิบ บาทจริง ข้อมูลจะถูกส่งเข้าไปที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เป็นข้อมูล เป็นข้อมูลของเรานะครับ ตัวเราตัวตนของเราเองเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนที่จะใช้แบบที่หนึ่งก็ต้องใช้วิธีนี้นะครับ สิ่งที่ผมทำนะครับ มาดูว่าสิ่งที่ผมทำทำยังไงก่อนนะครับ ผม พิมพ์ หนึ่ง หน้าอันนี้ก่อนนะครับ เอาไปติดไว้ที่แผงข้างแผงลอตเตอรี่ที่เราขายนะครับ ยิ่งพิมพ์มากเท่าไหร่เราจะเราจะพูดน้อยลงถูกไหมฮะ <laughs> นะครับบอกให้เพิ่มให้ให้คนซื้อช่วยเพิ่มไลน์นะครับ at glo lottery หน่อย แล้วถ้าเกิด เราก็ดูครับว่าเขาก็ต้องใช้ไลน์นะนะครับช่วยเพิ่มเพื่อนอันนี้ให้หน่อยนะ จี แอล โอ Lottery นะครับพอเขาเพิ่มเสร็จปุ๊บ พอเขาเพิ่มเสร็จปุ๊บก็ให้เขาแชทนะครับแล้วก็สแกนครับเข้าไปมันอยู่จะอยู่ตรงกลางเลยครับไอคอนใหญ่เลยนะครับแล้วเสร็จแล้วจึงให้สแกนอันนี้อันนี้อันนี้ผมจะไปติดไว้ที่หน้า บนแผงลอตเตอรี่ที่ขายแหละนะครับเขาสแกนตรงนี้ปุ๊บเข้าไปก็จะเห็นข้อมูลของเรานะครับข้อมูลของเราเหมือนเหมือนอันนี้แหละนะครับเป็นผู้ค้าคนที่เท่าไหร่อยู่ตรงนี้ตรงนี้เขาก็อย่าลืมนะครับให้กดยืนยันอยู่ข้างล่างด้วยนะครับล่างสุดจะเป็นการกดยืนยันพอสแกนปุ๊บข้อมูลขึ้นมาอย่าลืมให้กดยืนยันข้างล่าง นะพอกดยืนยันปุ๊บข้อมูลจะถูกส่งไปนะครับไปอ่านว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่คือวิธีการครับสิ่งที่ต้องทำคือ หนึ่งบอกให้เพิ่ม ไลน์นะครับเพิ่ม ไลน์ ที่เป็นสมา ให้ให้เพิ่มคือ จี แอล โอ at จี แอล โอ Lottery นะครับแล้วก็ให้สแกน ข้อมูลของเราส่งให้นะครับ นะครับต้องทำอย่างนี้ร้อยคนครับต้องทำอย่างนี้ร้อยคนนะครับ ทำอย่างนี้ร้อยคนครับ ก็ จะเป็นการยืนยันตัวตนว่าเราเป็นผู้ค้าตัวจริง นะครับนี่คือที่ที่จะทำนะครับผมมีรูปที่เอ่อที่ทำนะครับผมมีรูปที่ทำมาอวดนะครับเป็นเป็นรูปเฉยๆนะครับว่าแผงผมเป็นยังไงนะครับและเสร็จแล้วก็ วัสดุอุปกรณ์ที่เตรียมที่ทำไปนั้นเป็นยังไงมั่งนะครับตอนนี้ก็เริ่มเริ่มขายเริ่มมีส่งเข้าสู่ข้างในแล้วนะครับเพื่อนๆที่ เพื่อนๆที่เอ่อ add add ไลน์ของ จี แอล โอ Lottery แล้ว ถ้าเห็น คิว อาร์ Code ของผมอยู่บนคอมพิวเตอร์น่ะลองสแกนดูแล้วลองส่งให้หน่อยนะ <laughs> ลองสแกนแล้วลองส่งสิครับ นะครับลองสแกนแล้วลองส่งให้ด้วยนะครับแล้วก็มารับลอตเตอรี่ที่ผมนะครับผม ขายให้แปดสิบบาทนะครับอย่าลืมนะครับ ลองสแกน แล้วส่งนะครับอย่าลืมเพื่อนเพิ่มเพื่อนก่อนนะครับเพิ่มเพื่อน at จี แอล โอ Lottery ก่อนนะครับหลังจากนั้นสแกนบนหน้าจอนี่แหละ นะครับสแกนอันนี้เลยนะครับ สแกนเสร็จปุ๊บกดส่งให้ด้วยนะครับแล้วก็มาซื้อลอตเตอรี่ที่ผม แปดสิบบาทครับแปดสิบบาท <laughs> นะผมมีรูปให้ดูนะครับผมมีรูปให้ดูนะครับก็มาอวดให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงมั่งนั่นคือวิธีการทำนะครับ แต่ ผมพบปัญหาดังนี้ครับมันปัญหาที่หลังจากที่เมื่อวานเริ่มทำแล้วนะครับแล้วก็ขายวันแรกเมื่อวานนะครับโดยวิธีตามที่บอกบอกบอกเพื่อนๆไปเนี่ยนะครับมันก็เริ่มเจอปัญหาเหมือนกันนะครับเจอปัญหาเหมือนกันหนึ่งครับมาดูว่าปัญหาที่เจอคืออะไร หนึ่ง ไม่มีมือถือ <laughs> ทำไงดี ผมผมกะขายให้คนละสองใบนะครับสองใบ หนึ่งไม่มีมือถือครับก็เสียใจด้วยนะ นะครับ สองมีมือถือครับ แต่ไม่มีไลน์ครับ อ่าไม่มีไลน์ครับพอไม่มีไลน์ก็โอ้ยเสียใจด้วยนะไม่มีคนไม่ใช้ไลน์นะครับในปัจจุบัน นะครับความรู้สึกผมเหมือนเหมือนผมเจอคนที่ไม่ได้ไม่ได้ฉีดวัคซีนเลย นะครับตอนนี้ใครไม่ฉีดวัคซีนก็ ถือว่าเอาหน้าดูเลยนะครับตอนนี้เจอคนไม่ใช้ไลน์ครับมีมือถือแต่ไม่ได้ใช้ไลน์ครับ เป็นมือเป็นมือถือที่เป็นมือถือ แบบนี้ด้วยนะครับคือทัชหน้าจอด้วยแต่ไม่ใช้โปรแกรมไลน์ มีนะเป็น เป็นโปรแกรมไลน์ติดตั้งมาให้แต่ว่าไม่ได้ถูก set up เพื่อใช้ครับนี่ก็อีกกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ สิ่งที่เจอปัญหาอีกอันหนึ่งคือ บางคน เข้าได้พอจะส่งปุ๊บเอ่อ server error ครับอันนั้นก็เดี๋ยวค่อยๆแก้ไปผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ นะครับค่อยๆแก้ไปนะครับ แล้วก็ ต้องอธิบายเยอะนะครับเหนื่อยนะครับแต่ว่าก็คิดว่าก็ เป็นกิจกรรมที่สนุกดีนะครับเพิ่มงานให้เราทำ นะครับเพื่อบอกให้รู้ว่าเขาขายได้แปดสิบบาทจริงๆนะ เขาไม่ได้อยู่ในพวกที่เป็นแปดสิบบาทนะนะครับ เขามาบังคับเราให้ขายแปดสิบบาทจริงๆนะ นะครับ นะครับปัญหาที่เจอนะครับเมื่อวานก็จะมีมีคนที่ไม่ค่อย ไม่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับความยุ่งยากนะครับโอ้ยอย่างนั้นเดี๋ยวไป ซื้อร้อยเองก็ได้ <laughs> นะครับบอกใจเย็นเขาสั่งให้ทำเดี๋ยวคนที่ ที่ขายร้อยขายร้อยยี่สิบก็ต้องทำเหมือนกันน่ะ ก็ไปซื้อเขาแล้วก็สแกนให้เขาด้วยแล้วกันนะครับ <laughs> ตลกดีนะนะครับก็มาคุยให้ฟังครับว่าผมเจออะไรบ้างนะครับแล้ว มีปัญหายังไงแล้วก็จะคิด มีวิธีการแก้ไขอย่างไรนะครับก็อย่าลืมนะครับอย่าลืม ต้อง ต้องให้ เพิ่มเพื่อนก่อนนะครับให้คนซื้อเพิ่มเพื่อนก่อนหลังจากที่เพิ่มเพื่อนแล้วก็อย่าลืมมาสแกน เพิ่มเพื่อนเสร็จปุ๊บก็เข้าเข้าไปแชทกับเพื่อนนะครับแต่พอข้างในมันจะมี แจ้งการซื้อขายสลากราคาแปดสิบบาทนะครับพอกดคลิกเข้าไปอยู่ตรงกลางเลยครับไอคอนนะครับจะอยู่ตรงกลาง นะครับอยู่ตรงกลางขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูนะครับ จะเข้าจะอยู่ตรงกลาง เนี่ยครับ แจ้งการซื้อราคาแปดสิบบาทพอคลิกเข้าไปก็คลิกเข้าไปครับอยู่ตรงกลางนะครับ นะพอเข้าไปปุ๊บก็คลิกเข้าไปปุ๊บก็สแกนนะครับ นะครับ นะครับพอคลิกเข้าไปปุ๊บก็ก็สแกน เขาบอกสแกน คิว อาร์ Code ผู้จำหน่ายนะครับ อันนี้ผมคลิกเข้าไปเป็นผู้ซื้อนะครับเป็นผู้ซื้อนะครับพอคลิกเข้าไป เป็นผู้จำหน่ายก็จะได้อันนี้ออกมานะครับหน้าของการสแกนโดยใช้กล้องนะครับ นะครับอันนี้ก็ขออนุญาตใช้กล้องแล้วก็ต้อง ตกลงตกลงไปนะครับอันนี้ครับก็จะได้อันนี้ออกมาครับ ก็สแกนไปที่หน้าไปไปที่สแกนไปที่ คิว อาร์ Code นะครับก็จะได้อันนี้ออกมา จะได้รายละเอียดออกมาเห็นไหมครับผู้ซื้อจองล่วงหน้ามีรหัสนะครับคำผลผมจะเป็นแปดเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ด นะครับอันนี้เสร็จแล้วก็กดส่งข้อมูล นะครับกดส่งข้อมูลผมกดไม่ได้นะครับผมเป็นผู้ขายตอนนี้สแกนให้ดูเพื่อเป็นผู้ซื้อนะครับ นะก็บอกให้รู้พอส่งข้อมูลปุ๊บก็แปลว่ากระบวนการเสร็จสิ้นนะครับ นะครับนี่คือวิธีการครับที่ขอให้คนคนซื้อทำนะครับขอให้คนซื้อทำนะครับสามงวดครับสิบหกมีนาหนึ่งเมษาแล้วก็สิบหกเมษาครับอย่างน้อยอย่างน้อย อย่างน้อยงวดละร้อยคนนะครับงวดละร้อยคน ถ้าจะใช้ถุงเงินเป๋าตังต้องสองร้อยนะครับอันนั้นจะง่ายกว่าแต่ว่าเหมาะสำหรับคนที่เป็นร้านค้าแล้วแล้วมีเป๋า ถุงเงินอยู่แล้วนะครับ ผมไม่มีครับเลยแล้วไม่อยากไปยุ่งกับธนาคารกรุงไทยเกรงใจเขานะครับเพราะงานเขาก็เยอะอยู่แล้ว นะครับ งานเขาเยอะอยู่แล้วก็เลยคิดว่าไม่ไม่ไปสร้างปัญหาให้เขาดีกว่าเอาวิธีนี้ง่ายสุดเราทำได้ในตัวเราเองนะครับเพื่อนๆสมาชิกที่ ที่กำลังมองดูว่าเราจะทำยังไงถึงจะเป็นการยืนยันตัวตนให้ให้ผ่านได้อย่าลืมเลือกวิธีถ้าเลือกวิธีนี้ก็ลองทำตามผม ลองเล่าและอธิบายมานะครับหวังว่าทุกคนคงได้รับความรู้ใหม่เพิ่มเติมนะครับคนที่แอด ไลน์ แอด จี แอล โอ Lottery แล้วอย่าลืม ลองสแกนข้อมูลของผมและส่งให้หน่อยสิ ผมและอย่าลืมมามารับหวยที่ผมด้วยนะครับแปดสิบบาทนะครับมีแน่นอนครับ เอาไว้รอให้นะครับ โอเคนะครับมีปัญหาอะไรใส่ไว้ข้างล่างนะครับ คอมเมนต์ข้างล่างนะครับพร้อมที่จะอธิบายพร้อมที่จะช่วยแก้ปัญหาพร้อมที่จะแนะนำให้นะครับมีอะไรก็สอบถามครับด้วยความยินดียิ่งเลยนะครับ ขอให้มีความสุขกับการขายในฤดูร้อนอย่างนี้นะครับฝนตกด้วยนะครับ ขอให้ขอให้ผ่านทุกคนนะครับอยากให้ทุกคนได้ครับ อยากอยากให้ทุกคนได้รับการยืนยันเป็นผู้ค้าสลากตัวจริงนะครับในการค้าแปดสิบบาท นะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ โอเคนะครับ ด้วยความ ขอบคุณทุกท่านที่ ชมมาถึงตอนตอนนี้นะครับ โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บอกให้เพื่อนๆรู้ด้วยว่ามีการทำ YouTube โดยผมครูสุวัฒน์นะครับ ให้ความรู้เกี่ยวกับการค้าสลาก แล้วก็การสอนเอ่อการเรียนการสอนภาษาอังกฤษสำหรับครูผู้ปกครองและการนักเรียนในระดับชั้นต่างๆนะครับ มีปัญหาเรียนภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องในเรื่องอะไรนะครับใส่ไว้ผมอธิบายได้ง่ายมากเลย <laughs> นะครับ ง่ายง่ายมากกว่าการอธิบายการค้าสลากอีก <laughs> โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่กด Subscribe ให้ผมนะครับ มีเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่กด Subscribe ให้นะครับ เพื่อนๆ คุณครูผู้ปกครองหรือนักเรียนที่ชอบช่องครูนะครับ อย่าลืม สมัครเป็นสมาชิกด้วยนะครับ เป็นการที่จะให้ครูมีกำลังใจในการทำช่องให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ช่วยช่วยกัน ช่วยกันนะครับ อย่าลืม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ได้เกรดดีๆ ขายหวยให้หมดไวๆครับ please อย่าลืมลองสแกนดูหน้านี้ด้วยนะครับ <laughs> สแกนแล้วส่งเลยครับ ไม่ต้องกังวล